ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ อ่า ป๊าป๊านะครับ จะมาทำการ หานะครับ เสียงที่มันดัง มันมีเสียงอยู่ในเนี้ย เวลาเราวิ่งแล้วมันดังแก๊ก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  หาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวจะลองถอด วันนี้จะลองถอด ฝาประตูเนี้ยออกมาดูนะครับ ว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรที่มันดังอยู่นะครับ อันนี้จะเป็น รุ่นที่ประตูสไลด์ของ Toyota Sienta นะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการเริ่มการถอดกันเลยนะครับ ตรงนี้จะมีน็อตตัวหนึ่งนะที่เห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ป๊าป๊าจะแกะให้ดูแล้วเดี๋ยวจะบอกตำแหน่งให้ว่าควรจะถอดตรงไหนก่อนหลังนะครับผมนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไขควงแฉกนะครับผม แล้วก็เป็นพลาสติกเอาไว้งัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองแกะดูนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็ถอดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เดือยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผม เดี๋ยวลองยกให้ดู ตอนนี้ออกมาแล้ว แล้วก็มีสวิตช์ตรงนี้นะครับ ให้เราปลดนะครับ ปลดสวิตช์ตรงนี้ก่อน พอถอดมามันยังดึงไม่ได้นะ กดลงมา เอา เอา เอานิ้วกด กดเดือยตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงปลั๊กลงมาแค่นี้นะครับ ครับ แค่นี้เอง แล้วก็หลุดออกมาหมดแล้ว ครับ อันนี้ก็คือถอดออกมาแล้วนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีเดือยอยู่ตามจุดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดู เดือยก็จะมีอยู่ตามเนี่ยครับ ตามกิ๊บ แล้วก็ดึง ก็คือไขน็อตด้านข้างมาตัวเดียว แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ มันก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับ ข้างบนก็จะมีสองตัวนะ แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะล็อกกันไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวตอนเรา อันนี้ป๊าป๊าถอดมาพร้อมกัน แต่ตอนเราใส่เดี๋ยวเราปลดอันนี้ออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยประกอบกลับไปทีหลังนะครับผม ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาหาจุดที่มีเสียงกันดีกว่าครับ เนี่ยครับ ไม่รู้ว่ามีเสียงมาจากไหนนะครับ ก็เดี๋ยวลองไล่หาดูนะครับ มันมีเสียงแก๊ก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  นะครับ เนี่ย อันนี้ก็น่าจะใช่นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราเอาเทปมาพันให้หมดเลยนะครับ เทปผ้านะ ครับ เนี่ย คิดว่าจะมีตรงไหนที่คิดว่ามันกระแทกแล้วมันจะมีเสียง นะครับ มันดังน่ารำคาญมากเลยเวลาเราขับ นะครับ เพราะว่าตรงนี้ใช่แล้ว เดี๋ยวเอา cable tie แล้ว นะครับ cable tie รัดก็ได้เนาะ เทปผ้าพันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวป๊าไปเอาเทปก่อนนะครับ อันนี้คือข้างในประตูนะ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ ข้างในไม่มีอะไรเลย นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มี ตรงนี้ นิดนึงนะครับ ก็ นะครับ ถอดแผงประตูข้างถอดมาตัวเดียวแล้วก็ดึงมาเลยแล้วก็ปลดสวิตช์ปลั๊กอันนี้ที่อยู่กับแผงประตูด้านหน้านะครับถอดไม่ยากอันนี้ก็ป๊าป๊าก็ถอดครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะอันนี้เป็นเทปเหมือนเทปมันสายไฟเนาะแต่เป็นผ้านะครับป๊าป๊าจะพันในบริเวณของที่ป๊าสงสัยก็คือตรงนี้เนี่ยครับ เนี่ยมันโดนนิดเดียวมันก็ดังแก๊ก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 มันเสียงแบบนี้เลยครับเนี่ยถ้าใครได้ในรถขับแล้วมีเสียงแบบประมาณอย่างเงี้ย เนี่ยใช่ผมผมว่าใช่เลยนะครับตรงนี้เลยนะป๊าป๊าว่าแน่นอนอ่ะเนี่ยเดี๋ยวพันให้หมดเลยพวกเนี้ยนะครับพันให้มันติดเนี่ยครับมันจะได้ไม่ไปกระแทกกับตัวของตัวถังรถมันก็เลยมีเสียงดังเนาะ เนี่ยพวกเนี้ย เดี๋ยวเราพันให้หมดพันเก็บให้หมดนะครับ แล้วเดี๋ยวไปลองขับเทสดูว่าใช้งานดูแล้วหลังจากนั้นดูซิว่ามันจะหายไหมนะครับผมนะครับแกะไม่ยากครับผมนะครับแต่ว่าอันนี้คือรำคาญมาหลายเดือนแล้วนะครับผมก็เลยเดี๋ยวลองมาถอด พันกันดูนะครับ ครับตอนนี้ป๊าป๊าก็ใช้เทปอันเนี้ยพันในจุดที่คิดว่ามันจะดังเสร็จแล้วนะครับก็คืออ่าสายสลิงสามเส้นนี้นะครับก่อนที่เราจะพันมันจะดังนะครับแต่ตอนนี้ ครับเสียงมันหายแล้วนะครับนะครับเสียงหายเบาไปเลยนะครับ อันนี้ไม่อันนี้คือเสียงที่มันกระแทกกับตัวถังนะแต่ว่าเสียงที่สลิงกระแทกตอนแรกนั้นแก๊กแก๊กแก๊กอ่ะไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่งเงียบแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับเงียบแล้วแล้วก็มีตรงนี้จุดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ครับสลิงสองเส้นนี้นะครับ ไม่ทราบว่ามองเห็นไหมมันจะไม่ค่อยสว่างนะครับตรงนี้ มันจะมีสลิงสองเส้นนี้นะครับ อ่าเนี่ยครับสลิงสองเส้นนี้นะครับ ป๊าพันเทปผ้าไว้ตรงโคนมันนะครับเพื่อให้มันขยับน้อยลงนี่ก็เงียบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราครับส่วนวิธีการประกอบก็ให้เราใส่แผงประตูเข้าไปก่อนโดยการที่เรายกขึ้นนะครับแล้วก็แล้วก็สอดเข้าใน ด้านกระจกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกดกดกดแผงลงไปนะครับให้ลงให้กิฟลงตามตามรูนะครับผมนะครับที่กิฟจะมีฟองน้ำนะครับเราต้องระวังนิดนึงพยายามอย่าให้ฟองน้ำหายนะครับเราก็เอาฟองน้ำกลับไปติดที่เดิมนะครับผมนะครับมันก็จะลดเสียงได้นะครับผมนะครับแล้วก็เราค่อยติด แผงเสาตรงนี้อีกทีนึงครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครับก็ ก่อนใส่เนี่ยผมอยากจะแนะนำนิดนึงคือมันจะมีสังเกตที่หมุดที่เราจะประกอบกับนะครับเนี่ยครับมันจะมียางขอบดำๆนะครับ เอ่อถ้าพี่ๆท่านใดที่ถอดแล้วอ่ะให้เก็บยางอันนี้มาใส่ไว้ที่เดิมนะอย่างเงี้ยเนี่ยที่มันไม่มีเพราะว่าอันนี้มันติดอยู่ที่ตัวรถก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามันหลุดแล้วมันหล่นอยู่ตามพื้นอะไรเงี้ยก็ต้องเก็บมาใส่ไว้เหมือนเดิมนะเพราะไอ้พวกนี้บางทีมันจะลด การกระแทกหรือว่าการสั่นสะเทือนนะครับมันจะทำให้ลดเสียงได้นะครับผมก็ก็ควรที่จะเขาเรียกอะไรนะใส่กลับไปให้มันมันเหมือนเดิมครับมันก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราลองประกอบกลับไปนะครับผม ครับพอหลังจากเราประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กดให้ให้มันลงทุกกิ๊บนะครับผมแค่นี้เองครับก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เอา อันนี้คือแผงเสานะครับเอาแผงเสาใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม ประกบเข้าไปเหมือนเดิมมันจะมีล็อกเหมือนกันนะครับ ประกบเข้าไปนะครับ นะครับก็มีมีเสียงดังกิ๊บแค่นี้ครับแค่นี้ก็เรียบร้อยครับแล้วก็ประกอบกับนะครับ ไขน็อตนะครับผม อ่าอันนี้จริงๆไม่ต้องดึงก็ได้นะครับปาปาไม่รู้คิดว่ามีน็อตอยู่ข้างในนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ก็เอาน็อต เอาน็อตใส่เข้าไปนะครับ ครับอันนี้ถือกล้องอยู่ก็อาจจะดูแบบทุลักทุเลนิดนึงนะครับผม อ่าน็อตใช้ไขควงไขแค่ตัวเดียวเองรุ่นนี้นะครับ ครับใครที่ใช้ Toyota เอ่อตัว Sienta อยู่นะครับก็ลองลองลองแก้ไขโดยใช้วิธีนี้ดูนะครับก็เสียงอาจจะหายไปเยอะเลยนะครับผมนะครับก็อีกฝั่งหนึ่งก็ให้ทำเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงตอน test แล้วเดี๋ยวจะเอ่อ ช่วงต่อไปเนี่ยจะมาเอ่อสรุปให้ฟังว่ามันตกลงมันหายไหมหรือว่ายังไงนะครับผมครับเดี๋ยวขอไป test นิดนึงนะครับผม ครับอันนี้ก็หลังจากที่ประกอบไปตอนเที่ยงนะอันนี้คือตอนเย็นแล้วปะปาไปลอง test แล้วเสียงหายไปเลยนะครับไม่มีเสียงเลยเงียบกริบเลยนะครับก็ถือว่าเป็นวิธีที่ เอ่อได้ผลนะครับสำหรับใครที่มันมีเสียงตรงเนี้ย ก็ลองไปทำดูนะครับผมน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ใช้รถรุ่นนี้หรือว่าเอ่อลักษณะที่รถที่มีเสียงประมาณอย่างเงี้ยก็คงจะเป็นแบบบริเวณประมาณตรงนี้เลยนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามการชม เอ่อ คลิป ดี ไอ วาย ครั้งนี้นะครับจาก Phone Story นะครับก็ยังไงอย่าลืมครับอย่าลืมฝากกดติดตามนิดนึงถ้ามีสาระอะไรดีๆก็ จะมาแชร์ให้ชมกันแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ